วันนี้โอมจะมาพูดถึงการเทรดสไตล์ Discretionary Trader เนาะ ซึ่งมันคือการเทรดที่เน้นใช้สัญชาตญาณมากกว่าเน้นใช้ระบบเทรดที่วัดผลในเชิงสถิติได้ ซึ่งองค์ประกอบที่ดีเนี่ยที่เราจะเป็น Discretionary Trader ที่ดีได้เนี่ย โอมมองว่าเราต้องมี สาม องค์ประกอบหลักด้วยกัน อันแรกเนี่ยคือเราต้องมี Bias หลักอยู่แล้ว ว่าสินทรัพย์ที่เราเข้าไปเทรดเนี่ยอย่างเช่นทองหรือว่าหุ้นสินทรัพย์นั้นน่ะมันจะขึ้นในระยะยาว หรือว่ามันจะมีโครงสร้างลักษณะแบบไหน เราต้องมี Bias หลักตรงนี้ก่อน เราถึงจะค่อยไปข้อที่สองได้ ก็คือพิจารณาจุดเข้าเนาะจากสัญชาตญาณ อย่างเช่น โอมอาจจะดูจุดเข้าเนี่ยตรงเนี้ย Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยว่าอ๋อช่วงเวลาเนี้ยมันน่าเทรด buy นะ แล้วโอมก็เข้ามาดูใน Time Frame ย่อยอย่าง Time Frame สิบห้า ว่า อ๋อ เออ ในช่วงเวลาตรงเนี้ย Time Frame สิบห้า เนี่ย ก็น่าเทรดเหมือนกัน ก็มาดูพิตามวิจารณญาณ หรืออาจจะใช้ Time Frame สามสิบ ก็ได้ ถ้ามองว่า Time Frame สามสิบ ในช่วงนั้นมีความเหมาะสมกว่า เราก็อาจจะได้จุดเข้าตรงนี้ ก็ประมาณนี้ ในขณะที่สุดท้ายแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะขาดไปไม่ได้เลยเนี่ย ในการเทรดเนี่ย ก็คือการบริหารความเสี่ยงเนาะ ไม่ให้ risk per trade เนี่ยเกิน สองเปอร์เซ็นต์ หรือว่าไม่ให้ max loss เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เรามาดูกันว่าเราบริหารความเสี่ยงยังไง โอมมีเครื่องมือตัวหนึ่งที่โอมทำเอาไว้เนาะ อืม ชื่อว่า Risk Management Dashboard นี่เราจะเห็นว่าตัว Risk Management Dashboard เนี่ย มันจะช่วยสมมุติว่าถ้าเราเข้าใน Time Frame สามสิบ นาทีเนี่ย แล้วเราต้องการเสี่ยงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เรามีเงินทุน หมื่น ดอลลาร์เนี่ย เราก็ต้องเทรดไม่เกิน ศูนย์จุดหนึ่งสี่ หลอต นี่เราก็สามารถเทรดได้ละ มันต้องคำนวณจากจุดเข้าลบ Stop Loss นะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูกันว่า Gemini เนี่ยนิยาม Discretionary Trader ไว้ว่ายังไงบ้าง คือ Discretionary Trader เนี่ยจุดเด่นมันอยู่ที่การเข้าใจบริบท สอง ก็คือมีประสาทสัมผัสต่อความผิดปกติที่ค่อนข้างดีเนาะ มีการควบคุมอารมณ์ที่ดี วิเคราะห์ได้รอบด้าน ปรับตัวตามสภาวะตลาด เน้นข้อมูลเชิงคุณภาพเหนือข้อมูลเชิงปริมาณ อืม คือมันจะต้องรู้บริบทอะว่าควรจะใช้ Time Frame ไหนดี หรือว่าถ้าไม่ใช้กราฟ ไม่ใช้ indicator ตามปกติ เช่นลบไปเนี่ย เราก็ bias แค่ Time Frame ชั่วโมงเนี่ยว่าจะใช้ในการดู ดูว่า buy ใน time frame ชั่วโมงแล้วค่อยมาหาจุดเข้าใน time frame สิบห้า นาที อะไรแบบนี้มันก็ทำได้นะ อย่างเช่นเราอาจจะเข้า พอเราดูดุลยพินิจละ เราอาจจะเข้าตรงจุดนี้ แบบนี้ก็ได้ พอมันเกิดการเบรก out ปั๊บ เราก็เข้าเลย เนี่ย อย่าง เบรก out ตรงเนี้ยมันก็ False Break ไปแบบหนึ่งเนาะ แล้วมันก็ขึ้นยาวๆ เราก็ take profit แถวๆตรงนี้ได้ อันเนี้ยก็คือ discretionary trader เนาะ อืม ในความหมายโอมนะ อืม มันจะต้องใช้พลังงานสูงหน่อย คือเพราะว่าต้องเน้นข้อมูลเชิงคุณภาพมากกว่าเชิงปริมาณไง ก็เลยใช้ศักยภาพทางสมองสูงหน่อย แล้วเราจะต้องลดความเสี่ยงทางอารมณ์เนี่ยให้ได้มากที่สุดด้วย อันนี้คือจากมุมมองที่โอมคิดนะ ก็ประมาณนี้ครับ